สวัสดีค่ะ สาวใต้ไกลถิ่น สวัสดีทุกคนนะคะค่ะวันนี้เก๋ก็กลับมาเป็น อี พี ที่สามก็แล้วกันนะคะ เรื่องราวของกว่าจะมีวันนี้ของเก๋นะคะ วันนี้ก็ไม่ใช่ถึงตอนจบนะคะ แต่ขอเป็นตอนพิเศษนะคะ ตอนที่สาม เก๋ขอเล่า ถ้าเป็นเพื่อนๆคนใหม่ที่เข้ามานะคะ อยากจะรู้จักเก๋ได้พอ ตอนที่เก๋ได้เล่า อี พี แรกก็ย้อนหลังกันไปดูได้นะคะ จากผู้หญิงคนนึงคนหนึ่งนะคะ ที่เคยคิดสั้นนะคะ แล้ว อี พี ที่สองเนี่ย หลังจากที่เก๋ไม่คิดสั้นเนี่ย เกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง ก็คือพยายามดิ้นรนต่อสู้ชีวิตคนเดียวในเมืองนอกนะคะ ทำงานทุกอย่างเพื่อเอ่อมีเงินที่จะส่งบ้านนะคะ ที่เมืองไทย แล้วก็เลี้ยงตัวเองอยู่คนเดียวที่อิตาลีนะคะ หลังจากนั้นก็มีผู้ชายเข้ามา วันนี้เก๋จะขอทำเป็น อี พี พิเศษนะคะ ไม่อยากจะเล่าอะไรมากมายแบบว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นคลิปที่ยาวเกินไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเล่าที่ต้องใช้เวลาค่ะ เก๋ก็เกรงใจเพื่อนๆเนาะ เวลาเข้ามาดูกลัวจะเบื่อกัน วันนี้เก๋ก็ขอเล่าแบบว่ารวบรัดก็แล้วกันเนาะ ก็วันนี้ขอขอทำเป็นสำหรับคนพิเศษคนนี้ก็แล้วกันนะคะ เพื่อนๆจำกันได้ไหมคะ อี พี ที่สองที่เก๋เคยเล่าให้ฟังว่ามีคนที่มาจีบเก๋เนี่ย ก็หนึ่งในนั้นก็มีเสี่ยคนหนึ่งที่ถือช่อดอกไม้มาพร้อมกับแหวนเพชรนะคะ ในในช่อดอกไม้ แล้วก็จะมีอะไรนะ จะมีขนมมา แต่เราไม่รู้นะเว้ยตอนนั้นว่ามันเป็นแหวนเพชรจริงหรือเปล่า เพราะเราเพราะเขามาแบบว่าจู่โจมมาก ตอนนั้นเขามาแบบว่าเก๋ยังไม่รู้จักว่าเขาเป็นใคร แต่เขาอะคือแอบมองเรานะคะ อยู่นานแล้ว เพราะว่าเก๋ได้ไปเช่าบ้านแล้วก็อยู่คนเดียว เอ่อ เป็นเดือนแล้วนะคะ เขาก็เอ่อแอบมองตรงนั้นเขาบอกว่าเขาชอบเราไง แต่เขามาแบบว่าผิดพิธีนะคะ ก็คือมาแบบว่าจู่โจมแบบว่าจะให้แบบพ่อบุญทุ่มอ่ะ เออ จะให้อะไรแล้วก็ขอขึ้นบ้านด้วยนะ เพราะว่าเขาอ่ะอาจจะเป็นด้วยความหวังดี เพราะว่าเรารู้จักเขาหลังจากนี้นะคะ ก็หลังจากนั้นเขาอะเปลี่ยนลุคตัวเองนะคะ เพื่อนๆ เปลี่ยนลุคเพื่อต้องการไม่ยอมค่ะ แต่สองคนที่เข้ามาจีบหลังหลายคนนะคะที่เข้ามาจีบแต่มีไม้กันหมานะคะ <laughs> ไม้กันหมาของเก๋ก็คือที่เก๋เล่าให้ฟังก็มีเพื่อนฟิลิปปินส์คือสกัดทุกคนออกไปจากชีวิตเก๋ เพราะว่าเขาอยากให้เก๋อะเชียร์ให้เก๋คบเจอกับคนดีๆนะคะ เพราะว่าเราก็เคยผิดหวังเรามีปัญหาชีวิตมาแล้ว คนคนนี้เขาก็บอกว่าเขาอยากจะช่วยดูแลอะไรให้อะค่ะ นางก็ทุกคนค่ะที่เข้ามาบางทีก็บอกว่าเอออย่าไปจีบนางเลยมันมีผัวแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ บางทีผู้ชายเข้าใจผิดก็หนีหนีห่างกันไปเลย แต่เหมือนกับตำรวจนี่คือเก๋จะพูดกับเขาตรงๆว่าฉันไม่ได้ชอบอะไรคนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่ชอบอ่ะ เหมือนลูกชายของเจ้าของคอนโดเราก็บอกว่าเราไม่ชอบนะอะไรเงี้ยเขาก็คนที่นี่ดีอย่างหนึ่งหนุ่มอิตาลีนะคะ ก็คือแบบว่าถ้าไม่ชอบเขาก็จะไม่มีอะไรด้วย ก็คือไม่มาวุ่นวายอะไรด้วย แต่เสียเนี่ยสีรักจริงหวังแต่งอะค่ะ คือไม่ยอมค่ะ แต่เราก็ไม่ได้วันนั้นเก๋ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ชอบนะ ตอนแรกคือเรากลัว เราก็แบบว่าเอาขนมหวานแล้วก็รีบขึ้นบ้านนะคะ แต่ไม่เอาแหวนเพชรจำได้ไหมคะ แต่หลังจากนั้น นายมาลุคใหม่ ลุคใหม่คือมาแบบเรียบร้อย มาทุกวันค่ะ ไม่ได้มานั่งที่บาร์นะ จะมารอเก๋ก่อนที่เก๋จะเข้าบ้านนะคะ เข้าบ้านแล้วก็รอแบบว่าเออแค่ถามบอกว่า ตอนแรกเก๋ก็กลัวนะ บอกว่าผมไม่ทำอะไรนะครับ ผมแค่มาต้องการวันนี้สบายดีนะ มาถามทุกสุขค่อยนั้น อยากเห็นหน้าคุณก็โอเคมาประมาณนี้นะ ก็กลับไป วันวันต่อมาวันถัดมาก็มาอีก สบายดีนะคะ เป็นไงบ้างวันนี้ทำงานเป็นไงบ้างอะไรอย่างนี้โอเคไหมอ่ะเก๋บอกว่าโอเคยังพูดแบบว่าเออ วันที่สามมาอีกทุกวันวันถัดไปมาอีก เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมครับวันนี้เป็นไงบ้างเราก็เอะใจว่าเฮ้ยมึงมารอได้ทุกวันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นเหมือนกับว่าเขาเคยขอเบอร์โทรศัพท์เราแต่เก๋ไม่ให้นะคะเก๋เก๋จะแกล้งว่าเออมึงจะมีความอดทนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แต่แต่ จากวันแล้ววันเล่ากลายเป็นเดือนเดือนกลายเป็นหลายเดือนนะคะที่เข้ามาทุกวันแล้วเก๋เพิ่งรู้รู้นะคะหลังจากนั้นว่า เสี่ยคนนี้เป็นเจ้าของกิจการเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งก็คือ เป็นเจ้าของโรงแรมแล้วก็ มี เป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารนะคะแล้วก็มีกิจการอื่นๆนะคะเขาได้เลิกกับภรรยาของเขาไปเมื่อสองปีแล้วเขาอาจจะรู้ประวัติของเราแล้วก็มีปัญหาชีวิตแล้วเขาบอกว่าเขามองมองบุคลิกเราแล้วก็ได้รู้จักกับเราจากวันที่เราไม่ไปเอาแหวนอะไรคือเขาไปเล่าให้นางมารร้ายของเก๋ฟังนะคือเขาจะมากับนางมารร้ายแล้วนางมารร้ายนี่จะเป็นคนเดียวที่เขาให้ผ่านคือมาได้ทุกเวลาเขาจะไม่กีดกันคือนางก็จะรู้ว่าเออผู้ชายคนนี้สามารถรับผิดชอบแล้วก็ดูแลเก๋ได้อะไรประมาณนั้นนางก็จะให้ผ่านนางมารร้ายนะคะเพื่อนสนิทของเก๋นะแล้วก็นางก็จะมาเล่าอะไรส่งสิงส่งสิงให้เก๋ฟังว่าผู้ชายคนนี้เขารักจริงนะแกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาพยายามที่จะมาแบบว่าสุภาพมาแบบว่าเมื่อก่อนเขามาแบบว่าจู่โจมแล้วเขากลัวว่าเราจะแบบ หายอ่ะเขาก็บอกว่าเขาอยากจะมาพิสูจน์ว่าเขาเป็นคนที่จริงจังกับเราจริงๆนะคะอยากจะคบกับเราจริงๆแต่เขาอยากให้เก๋แบบว่าใช้ให้เวลาเก๋นะแล้ววันหนึ่งที่ได้รู้จักกันนะคะก็ผ่านไปเป็นเดือนสองเดือนอะไรสามเดือนอย่างนี้มันมีอยู่วันหนึ่งจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันเสาร์เก๋ก็กลับมาจากที่ทำงานนะคะเพราะวันเสาร์วันอาทิตย์นี้เก๋จะไปทำงานเกี่ยวกับทำความสะอาดบ้านให้บ้านคนนายอะไรต่างๆนะวันนั้นก็กลับมากลับมาบ้านพร้อมกับเพื่อนสนิทอีตัวแสบนี่แหละมันมาแล้วก็ลงจากรถบัสมานะคะแล้วก็ลงมา ก็มีเสี่ยมารอเหมือนเดิมนะคะวันนั้นนางก็รู้จักโอ้เสี่ยมาโอ้ยอย่างนี้ดีใจเนี่ยค่ะแล้วก็เสี่ยก็ถามว่าเออวันนี้ผมจะมาชวนเก๋ไปทานข้าวเอ่อข้าวเย็นด้วยเก๋ว่างไหมอะไรเงี้ยเก๋ก็ จะอ้าปากบอกว่าไม่ว่างแต่กูยังไม่ทันอ้าเลยอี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 มันร้ายนี่ว่างเพื่อนฉันว่างมากชวนสิชวนสิเพื่อนฉันว่างมากมันบอกฉันนะว่าตอนเย็นนี้มันไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยฉันจะขึ้นบ้านมันไปเอ่อไปเอ่อเดี๋ยวจะทำกับข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยจะกินด้วยกันนางไม่ไปไหนนางไม่มีงานอะไรชวนเลยชวนเลยอะไรเงี้ยอ่าเสร็จแล้วดีกูกูไม่อยากจะไปเลย มึงมึงไม่น่าเลยคบเพื่อนอย่างนี้มันมันไม่น่าเลยก็เหยียบตีนมันนะคะเริ่มจะเหยียบมึงกูไม่อยากไปอืมตอนนี้ไอ้นุ่นเสียเขาก็ยืนมองอยู่เหยียบตีนเพื่อนนะคะเหยียบตีนสุดท้ายแล้วนะคะนางก็บอกว่าเออเอาอย่างนี้ไหมเออฉันไปด้วยถ้าฉันไปนะเก๋ก็จะไปด้วยโอเคไหม นี่ นี่เด็ดไหมคะนางบอกว่านางเสนอตัวนางบอกว่านางไปด้วยขอไปทานข้าวด้วยไอเสียนั่นก็แบบเออโอเคเพราะว่ายังไงเก๋คงไม่ไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะก็บอกไปครับโอเคโอเคได้ครับไปสิไปกันหลายคนจะได้สนุกอะไรประมาณนี้นะ ก็เสร็จเสร็จแล้วนางนัดเลยค่ะกี่โมงละคะอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยกี่โมงคะก็บอกว่า เเสียก็บอกว่าสองทุ่มได้ไหมครับพวกคุณจะแต่งตัวแบบเพราะตอนนั้นมันหกโมงเย็นจำได้นะหกโมงเย็นก็บอกว่าอ๋อโอเคเลยสองทุ่มโอเคเลยผ่านผ่านโอเคได้ได้โอเคเก๋เก๋ฉันไม่ขึ้นบ้านเธอแล้วนะเดี๋ยวฉันจะรีบไปอาบน้ำแต่งตัวนะเดี๋ยวฉันจะมานะเขาก่อนจะเอ่อสองทุ่มฉันจะมารับนะโอเคนะเพื่อนโอเคบ๊ายบายเพื่อนเดี๋ยวเจอกันเพื่อนเพื่อนโอเคบ๊ายบายเรานี่ยืนเมินอยู่นะคะ <laughs> กูบอกมันแล้วยังว่ากูไปหรือเปล่ากูไม่อยากไปเลยไอเสียนี่ก็บอกว่าโอเคนะครับเก๋เดี๋ยวผมมารับนะครับสองทุ่มนะคะแต่งตัวสวยๆนะอะไรอย่างนี้โอเคบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวมารับให้เรานี่ มันนัดกูกันหรือเปล่าสองคนนี้โอ้กูดิงงแบบยืนแบบยืนโบกเหมือนนางงามจักรวาลอยู่นะคะโอเค <laughs> ไปถามกูเลยกูอยากไปหรือเปล่าสุดท้ายแล้วก็ต้องจำเป็นต้องไปก็เข้ากลับบ้านไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะแล้วและแล้วก่อนที่จะถึงสองทุ่มประมาณสี่สิบนาทีกริ้งก็มาค่ะกอดออดนะคะนางเรียบร้อยนะเพื่อนรักกูมาแล้วค่ะอี เด็กฟิลิปปินส์นะมาแล้วมาแบบเปิดประตูปุ๊บแหม มันจัดเต็มเว้ยอลังการงานสร้างมากนะคะ สวยพริ้วเลยค่ะ ยิ่งกว่าเจ้าภาพอีกนะคะ แล้วก็มันก็เข้ามาในบ้าน โอเคเธอยังไม่อาบน้ำเหรอ เก๋ก็บอกอาบแล้ว ก็อาบแล้วเนี่ยทาลิปสติกอยู่ไม่เห็นเหรอ แล้วทำไมยังไม่แต่งตัวอีกอะ บอกนี่ไงก็ชุดนี้อะ <laughs> เก๋ใส่ชุดเป็นเสื้อเสื้อยืดแขนสั้นธรรมดานะคะแต่เป็นของยี่ห้อแล้วก็มีกางเกงยีนสีดำจำได้เป็นชุดดำนะคะบอกว่า มึงจะไปเผาศพใครไอ้เก๋มึงจะไปเผาศพใครก็บอกว่า โอ้กูไปกินข้าวมึงอ่ะจะไปไหน ก็บอกก็กูไปกินข้าวไง บอกฟิลิปปินส์มันแต่งตัวอย่างนี้เลยเหรอ มึง ยิ่งกว่าเจ้าภาพอีกนะมึงจะไปไหนเนี่ยเขาบอกกูไปกินข้าวไอ้เก๋ เมืองไทยอ่ะประเทศไทยเขาแต่งตัวออกเดทอย่างนี้เหรอวะโอ้มันก็พูดนะเก๋ก็ขำขำแต่จริงนั่นแหละเก๋ก็แต่งตัวบ้านนอกบ้างเก๋บอกว่าบ้านกูนะใส่เสื้อนอนแล้วแบบนี้นอนมึงมามึงไปนอนเลยไปมึงไปนอนเลยไปบอกกูไปเองก็ได้ว่ะเออกูบอกว่าแหมไม่จีบกูนะง่ายดีจีบอีบ้านี่บอกว่าหัวแข็งบ้าปัญญาอ่อนหรือเปล่าใส่เสื้อยืดอย่างนี้กลับไปดินเนอร์เออเสียภาพพจน์บอกว่าประเทศไทยนะกูเคยเห็นข่าวคนไทยนี่แบบคนไทยนี่จัดเต็มสวยๆอะไรสวยๆมาเห็นอีนี่มันก็บู๊นของมันไปนะบอกว่ามึงเลยหยุดเลยมึงช่วยไปเปลี่ยนเลยขอร้องเหอะไอ้เก๋มึงช่วยไปเปลี่ยนเลยก่อนก็ เดี๋ยวมาเดี๋ยวกูช่วยเลือกบอกว่าไหนไหนเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้เอาออกมาดูซิมึงไม่มีแม่ชุดที่ว่ามันปาดได้อะปาดเพื่อนปาดแต่เพื่อนคือเหมือนกับว่าเปิดไหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมึงมีไหมไอ้เก๋มึงมีไหมก็บอกว่าไม่มีอะ <laughs> ก็ตอนนั้นนะคะช่วงนั้นไม่ซื้อเลยค่ะงกค่ะเก็บเงินได้นะคะเก็บใส่กระเป๋าทั้งหมดเสื้อผ้าไม่ค่อยได้ซื้อเลยค่ะช่วงนั้นทำงานทั้งเจ็ดวันนะคะจะไปไหนคะมีแต่งานงานแล้วก็ทำงานนะคะก็ไม่ได้ซื้ออะไรที่ชุดอลังการงานสร้างนะคะมันก็ไม่รู้มันซื้อมาจากไหนอลังการมากเวอร์วังเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะก็บอกว่ามึงมีที่แบบว่าเกาะอกไหมวะที่เปิดอะไรที่เปิดได้มึงเปิดเลยโอ้กูไม่มีอะไรที่จะโชว์อ่ะเขาบอกมึงช่วยเหอะอะไรที่มันดันได้มึงดันขึ้นมาเลยอะไร <laughs> เก๋ก็ขำขำเก๋เก๋ก็ขำว่ามึงจะไปให้กูไปไหนเนี่ยเขาบอกมันไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วเว้ยขอให้มันตามจ้องมองแต่มึงก็พออะไรอย่างนี้ยังไงมึงก็กลับบ้านวันนี้กูนอนกับมึงมึงไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวกูช่วยคุ้มครองมึงเองอะไรอย่างนี้เก๋บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องใส่ขนาดมั้งไอ้ขนาดนั้นมั้งเพื่อนเออถ้าคนจะรักอะใส่เสื้อยืดไปเขาก็รักกูว่าเออกูละเหนื่อยมึงช่วยเลยมึงช่วยเปลี่ยนแล้วก็ไปเจอชุดเซ็ตอยู่ชุดหนึ่งนะคะ มันค่อยเก๋ใส่ชุดนั้นแหละมาบอกใกล้จะแปดสองทุ่มแล้วมึงช่วยใส่สักหน่อยบอกว่าแล้วก็ใส่ออกมามันก็เป็นรูปร่างนะมันก็เป็นชุดเซ็ตแบบว่ารัดรูปอะไรเงี้ยก็โอเคโอ้สวยสวยเออเอาอย่างนี้แหละแบบทาปากนะปากแดงนะคะใส่รองเท้าส้นสูงโอเคจบตกลงก็ได้ไปค่ะวันนั้นก็ไปทานข้าวกับเขาแต่เขาก็มีความเขินเพราะว่ามีอีนั่นไปด้วยแล้วอีนั่นขัดหูมากว่าคุยกันสิจะคุยอะไรก็คุยทำเป็นแบบว่าฉันไม่ได้อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีฉันด้วยคุยกันปกติเลยเออเธอไม่ต้องเกรงใจกันนะทั้งสองคนเพราะว่าเออฉันรู้ดีอะไรประมาณเนี้ยเอออะไรเงี้ยแล้วก็แอร์เสียก็บอกว่าเขาก็อายนะเขาก็เขินๆนะเขาบอกว่าเออถ้าอยากจะบอก เอ่อคุณนะว่าอยากให้ฝากบอกเก๋นะว่าผมมาขอคบกับเก๋ได้ไหมคนจะโอเคไหมอะไรประมาณนั้นนะพูดผ่านก็พูดกับกูมาสิก็จะคบกูอะไรประมาณนี้คือนั่งนะคะ แล้วแล้วบอกว่าโอ้ยฉันเหรอผ่านอยู่แล้วอะเธอเป็นคนดี แต่ไม่ละไม่ใช่ดีอย่างเดียวมันมาพูดแบบว่าคนรวยๆอย่างเงี้ยต้องจับไว้นะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยดีก็ดีนั่นแหละถ้ามันไม่ดีนะไม่เป็นปีที่มันมาเฝ้ามึงอะไรประมาณนี้นะมันก็พูดเราบอกว่า เออฉันผ่านอยู่แล้วต้องถามเพื่อนฉันว่าโอเคหรือเปล่าไอเรานี่หน้าแดงแดงเออมันก็มันก็ลุกขึ้นแล้วมันบอกว่าอ่ะคุยกันเองก็แล้วกันเดี๋ยวฉันค่ะขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนอ่าแล้วก็เข้าห้องน้ำเนาะแล้วก็พูดคุยกับเขาก็พูดอยู่สักพักเขาก็พูดมาว่าเขาอะมีความจริงใจให้จริงๆเขารักเราจริงๆอยากจะดูแลเราแต่เราเขารู้ว่าเก๋ยังแบบว่ายังปิดกั้นกับเรื่องผู้ชายเพราะเขารู้ว่าเราอะเคยผ่านมีปัญหาอะไรมานะคะเขาบอกว่าเขาขอคบในระยะอย่างนี้ได้ไหมขอขอพูดคุยขอขอให้เก๋ได้เปิดเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เก๋ก็บอกว่าเออขอเวลาฉันได้ไหมตอนนี้ฉันก็รู้สึกดีนะคนเป็นคนดีคนนึงก็ขอพิสูจน์ก็แล้วกันแต่อย่าให้เอ่อ เอ่อคิดว่าเอ่อเป็นคนที่จีบกันหรือเป็นคู่อะไรเงี้ยขอให้เอ่อได้คุยกันแบบพี่แบบน้องกันก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เก๋ก็รู้สึกดีนั่นแหละเพราะว่าเหมือนกับทุกวันที่เขา เขามาหาเราเขาแบบว่าเขาเริ่มจะแบบว่าไม่ แตะเนื้อต้องตัวอะไรประมาณนี้เก๋เป็นคนที่ชอบผู้ชายที่สุภาพนะคะหลังจากนั้นก็เขาก็พูดแบบว่าเอออยากต้องการรถไหมต้องไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาเสนอให้รถอะไรเงี้ยเก๋บอกไม่เอาไม่เอาอะไรแล้วเขาบอกว่าเขาว่ามี โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีธุรกิจเหมือนแบบมีร้านอาหารอยากให้เก๋ไปทำกับเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะให้เงินเดือน สองเท่ามากกว่านั้นแบบว่าถ้าให้ทำงานสบายๆไม่ต้องเป็นห่วงว่าฉันจะให้เธอไปขัดห้องน้ำหรอนะอะไรประมาณนี้เก๋ก็บอกว่าไม่เอาเพราะว่างานที่เก๋ทำเนี่ยเป็นงานที่เก๋รักแล้วเก๋ชอบอะไรเงี้ยก็ไม่เอาอะไรสักอย่างนึงจากเขาเพราะว่าเออโอเคก็ไม่อยากจะขัดใจเราแต่เขาบอกว่าถ้าวันไหนถ้าคนแบบว่าไม่สบายใจอ่ะคนคิดถึงเขานะให้คิดถึงเขาเป็นคนแรกผมจะอยู่ข้างคนอะไรประมาณนี้อืมประมาณนี้นะคะก็จบจากนั้นก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะคะเริ่มจะแบบว่าแฮปปี้เพราะว่าเออเข้าใจไหมคะเหมือนเก๋อยู่ด้านนอกไม่มีพี่มีน้องแล้วว่ามีคนที่มาถามทุกสุขเราอะเรารู้สึกดีอะค่ะแล้วมันเป็นช่วงที่ดีก็คือเขายังเสมอต้นเสมอปลายในระหว่างปีนั้นอะ หลังๆนั้นนะคะก็เริ่มจะมีแค่เป็นแค่ผลไม้ไทยอะไรประมาณนี้เหมือนเขาเข้าไปในเมืองเขาจะไปเสาะหาแล้วก็ไปหาซื้อผลไม้ไทยจากร้านไทยร้านเอเชียอะไรประมาณนี้มาฝากเราเราก็ถามว่าเออวันนี้มีมังคุดด้วยเธอซื้อได้ไงเธอรู้เหรอว่าฉันชอบเราก็ไม่รู้นะเราก็คิดว่าเออไปถามกับนางมันร้ายอีกแต่เขาก็บอกว่าเขาว่าไปที่ร้านไทยแล้วก็ก็ถามคนขายเองแหละว่าปกติคนไทยเขากินอะไรอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นผลไม้ก็น่าจะโอเคอยู่เพราะถ้าเป็นของอื่นมันต้องมาปรุงแต่งอ่ะเออก็เลยซื้อของที่ง่ายๆอย่างนี้มาฝากโอ้ยมีทั้งหมดค่ะมี ทุกอย่างผลไม้ทุกอย่างเอามาเป็นถุงๆอ่ะมีมะพร้าวอ่อนมังคุดละมุดลำไยน้อยหนาอะไร ขนมาหมดให้เรามาหมดบอกกินเยอะๆนะจะได้เอ่อเวลาทำงานนี่ร่างกายต้องการอะไรประมาณนี้ก็ดูแลเราเป็นห่วงระยะหนึ่งคือเขาไม่เคยขอเข้าบ้านบอกว่าเป็นคนที่สุภาพมากวันแล้ววันเล่านะคะจนมาถึงเหตุการณ์หนึ่งที่ เอ่อ วันหนึ่งที่เก๋ไม่ลืมนะคะเป็นวันที่ เศร้าใจที่สุดก็คือวันนั้นเก๋กลับจากที่ทำงานนะคะเก๋อยากจะพูดว่าเออวันที่ถ้าสมมติว่าเขาทำงานเนี่ยเขาติดธุระอะไรเนี่ยถ้าสมมติเขาไม่ได้มาเขาจะส่งลูกน้องมานะคะแล้วก็จะถามทุกสุขว่าเออให้ไปดูหน่อยว่าเก๋โอเคนะวันนี้เพราะว่าเขาไม่มีเบอร์โทรศัพท์เก๋อยากพิสูจน์เขาเอ่อโดยเหมือนกับว่าเหมือนสมัยที่พ่อจีบแม่เออประมาณนั้นถ้าไม่มีโทรศัพท์เขาจะยัง เป็นห่วงหรือว่าจะมาหาเราไหมทุกวันแต่ก็พิสูจน์ให้รู้ว่าเออเขายังปกติเหมือนเดิมคือมาหาทุกวันนะคะมาแค่ ประตูก่อนจะเข้าบ้านก็แค่นั้นจบนะคะก็วันนั้นก็ไม่ได้วันนั้นวันวันนั้นที่ลงมานะคะเป็นวันสุดท้ายที่เขาไม่ได้มาแล้วก็ไม่ได้ส่งใครมาด้วยนะคะเก๋ก็แบบว่าเออทำไมไม่มาเนาะวันนี้แต่เสียงด้านหลังที่เก๋ได้ยินก็คือเพื่อนสาวของเก๋นี่แหละ เออมาแล้วก็เก๋เก๋แล้วก็มาวิ่งมากอดเก๋แล้วก็บอกเก๋ว่า เสียเขาเสียแล้วนะ โอ้ยเรานี่ใจหายนะแต่ก็คิดว่ามันอะอำเล่นอะไรประมาณนั้นเก๋บอกว่าอย่าพูดเล่นอย่างนี้สิเขาบอกว่า เขาก็น้ำตาไหลเลยนะร้องแล้วก็กอดเก๋เลยนะบอกว่า เราเสียคนดีๆแล้วนะเก๋ เออเก๋ก็แบบว่า เออมันเรื่องจริงนี่แบบแบบหยุดเลยนะโลกแบบหยุดเลยแบบรู้สึกเศร้าใจมากแบบ มีความรู้สึกแบบ ร้องออกมาเลยอะน้ำตามันไหลมาเองอะแบบ ไม่รู้อะค่ะเออยืนอยู่ตรงนั้น หน้านี่ก็หันไปที่ประตูอะ วันหนึ่งทุกๆวันที่มีเขาที่มายืนยิ้มแล้วก็ถามทุกสุขเราอะมันไม่มีแล้วใช่ไหมอยากเจอเขาอะประมาณนั้นแล้วก็สร้างตั้งสติได้ก็ เออหลังวันนั้นเก๋ก็ได้โทรไปที่ทำงานนะอีกวันหนึ่งอะว่าเก๋จะไม่ไปทำงานนะพรุ่งนี้เก๋จะไปงานฝังศพนะ ก็กับเพื่อนสาวคนนี้แหละก็ชวนกันไปงานฝังศพไปทำพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์อะค่ะฝังศพแล้วก็ คือเก็บน้ำตานะคะเก็บน้ำตาร้องในใจนี่คือความโศกเศร้ามันมีอ่ะเออก็คือ หลังจากพิธีกรรมเสร็จก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะเดินเข้ามาหาเก๋แล้วก็บอกว่าเออใช่คุณเก๋ใช่ไหมครับเออผมมาเป็นลูกพี่ลูกน้องของเสียเขานะอะไรประมาณนี้ เขาบอกว่าเสียเขาพูดเอ่อถึงคนบ่อยๆเขามาปรึกษาผมประมาณว่าเขาอะชอบผู้หญิงคนนึงเขามีใจให้จริงๆแล้วเขาก็รักมากเขาอยากพิสูจน์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เขามาถาพูดเล่าสู่กันฟังเหมือนกับว่าผมทำถูกต้องไหมผมไม่อยากจะวู่วามเพราะคิดว่าตอนแรกที่ผมไปเหมือนกับให้แหวนเพชรเข้าไปอะไรเงี้ยเหมือนเขาเขาก็พยายามที่จะตีออกห่างแล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ดีมากเป็นคนที่ว่าไม่เคยแบบว่าเหมือนว่าพูดความดีของเก๋คือคิดว่าเขามาแบบว่าไม่ได้ต้องการเงินอะไรจริงๆอะค่ะ พอเราฟังอย่างนี้เราก็เศร้าเศร้ามาก ทุกๆครั้งเวลาเก๋กลับไปเมืองนั้นนะถ้าเก๋มีโอกาสเก๋จะไปไหว้ศพเขานะคะไปไปไปหลุมศพเขาแล้วหลังจากนั้นที่ใช้ชีวิตอยู่มันก็เป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่แบบว่าสุดๆแบบเศร้าสุดๆคือ ทุกครั้งที่เรากลับจากที่ทำงานลงรถเอ่อ รถเอ่อรถบัสมาเราจะเข้าบ้านเนี่ย คือมันมีภาพเขาอยู่อะนะคะภาพเขาอยู่แบบว่าวันนี้ไม่มีเขาแล้วนะ เออไม่มีความไม่มีคนที่คอยเป็นห่วงเราอะค่ะมันเป็นเรื่องเศร้าเหมือนกับว่าอยากจะย้ายบ้านเลยตรงนั้นนะคะ ก็อย่างวันนี้เก๋ก็ทำตอนนี้เป็นพิเศษเพื่อจะเล่าเรื่องราวที่ผ่านมานะคะถ้าเพื่อนๆมีใครที่ดีกับเราก็ให้ตอบแทนโดยการที่ว่าดีกลับกับเขามากๆนะคะเพราะไม่รู้ว่าเราจะอยู่กับเขาไปถึงแบบว่าวันไหนนะคะก็เก๋วันนี้ก็มาเออช่วงท้ายนี่ก็ออกแบบเศร้าๆสักหน่อยยังไงก็ขอบคุณทุกคนกำลังใจที่ให้เก๋เสมอมานะคะวันนี้ก็เป็นคลิปยาวอีกแล้วยังไงก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่ให้กำลังใจดีแล้วก็เข้ามาติดตามชมนะคะขอบคุณมากๆค่ะสาวใต้ไกลถิ่นสวัสดีค่ะ